ภูมิจิตภูมิธรรมของคนเนี่ยละเอียดสูงส่งขนาดไหนภูมิไหน มีบุญบารมีสร้างอะไรมาไว้ขนาดไหน ไปอยู่ไหนก็ไม่อดอยาก เห็นไหม แล้วท่านเข้าไปอยู่ได้ยังไง นี่อย่างถ้ำอชันตาเนี่ยโขงเจียมเนี่ยที่หลวงตาเคยไปอยู่ นี่ก็เดินทางไป20 กว่ากิโลนะ เมื่อก่อน ตอนนี้ก็ตัดถนนชาวหน้าชาวบ้านทางเกวียนทางรถเข้าไปถึงแล้วมั้ง แต่ถ้ำอชันตาตีนเขาเนี่ยแต่ต้องเดินเข้าไปอีกหลาย 4-5 กิโล เป็นอย่างน้อยกว่าจะขึ้นไปเลาะเขาขึ้นไปหลวงตาเคยไปอยู่ เพราะมันเป็นตำนาน เขาบอกว่าถ้าหลวงพระสิ้นคิดหลวงตาสิ้นคิดหลวงตาสินเนี่ยขึ้นไปอยู่ถ้ำอชันตาเนี่ย แค่อยู่คนเดียวคืนวันหนึ่งวันหนึ่งคืนก็จะบรรลุธรรมว่างั้น หลวงตาก็อยากบรรลุธรรมไง ก็ขึ้นไปเลย <laughs> พ่อใหญ่ใบเนี่ยตามไปส่ง <laughs> ก็ไล่พ่อใหญ่ใบลงมาเราจะอยู่คนเดียวเราจะบรรลุธรรมคืนนี้ มีพระองค์หนึ่งไปรับรองหลวงตาว่าถ้าท่านไปอยู่ถ้ำอชันตาได้ หนึ่งวันหนึ่งคืนเนี่ย เพราะล่ำลือเรื่องเป็นถ้ำพญานาคถ้ำคนทันเยอะแยะอยู่ในถ้ำนั้น พระไปอยู่ในวิปลาสอะไรประมาณ <laughs> เขาบอกถ้า คงจะเป็นอย่างนี้มั้ง ซึ่งหลวงตาก็อยากบรรลุอยากพ้นทุกข์ เอาชีวิตตายเป็นตายกูไป อย่าว่าแต่วันหนึ่งเลย หลวงตาไปอยู่ครึ่งเดือนนั่นนะ ไม่เห็นมันรู้ตรงไหนเลย โอ้แล้วก็นั่งขำตัวเอง <laughs> ด้วยความโง่ ที่อยากบรรลุธรรมก็ถึงไป <laughs> เช้าพ่อใหญ่ใบพระขาวใบ ต้มมาม่าไปถวาย แค่นั้นเพราะว่ามันบิณฑบาตไม่ได้ พอถวายจังหันเรา ต้มมาม่า วันละชาม เช้าหนึ่งก็ไป ทางคนครูบาใหญ่ใบก็หนีของท่านให้เราอยู่คนเดียว อยู่งั้นนะ ฮะ จนพอสมควรหลวงตาก็ ค่อยลงมา แล้วก็เดินธุดงค์ต่อไปที่อื่นไปเรื่อยๆ หลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านพบมา ประสบพบเห็นมาด้วยตัวเราเองที่เล่าเนี่ยไม่ได้ไกลตัวนะเล่าเรื่องที่ประสบมาด้วยตัวเอง เนาะ มันธรรมะก็เหมือนกัน ฮะ ทำไมเราดั้นด้นเอาชีวิตแลก อดอยากตามป่าเขาลำเนาไพรตามเงื้อมผาตามป่าโลกชัด เพราะแสวงหาสัจธรรม เพื่อแสวงหาความหลุดพ้นไม่ได้หากฐินพระป่าไม่ได้หาชื่อเสียงเลยไปคนเดียวเดินคนเดียว ความมุ่งมั่นแน่วแน่ต่อมรรคผลนะต่อมรรคต่อผล ความตั้งมั่น นะ เต็มหัวจิตหัวใจแล้วลุยอย่างเดียวเห็นไหม เนี่ยที่พูดให้ฟังนะหวังว่าจะเป็นกำลังใจให้นักปฏิบัติเนาะมันไม่ได้เป็นมาง่ายๆพระสิ้นคิด เนาะ เจอมาทุกรูปแบบแล้วสิ่งที่ลึกลับมองเห็นมองไม่เห็นเนาะ จริงถ้าไม่มั่นใจตัวเองเนี่ยไม่พูดหรอกเรื่องพวกนี้ ไม่ได้สงสัยเลย หลวงตาเนี่ยโดนมาเยอะ ทดสอบกันมาเยอะกับพวกเกจิพวกคุณไสยเนี่ย หลวงตาหนึ่งอยู่บ้านพังแดงเนี่ย มันมีวัวธนูควายธนูเนี่ย มาเลยทัดกับเรา เอาเลยบอกท่าน <laughs> ท่านน่ะตายเลย จริง เพราะเราไม่เป็นอะไรไงเราไม่รู้เรื่อง ลูกหลานลูกสาวลูกเขยหลานแกต้องมากราบขอเข้ามาแล้วก็เอาศพหลวงปู่นั้นไปเผา เพราะแกเนี่ยโดนสะท้อนกลับว่างั้นเขาว่า ลูกหลานแกว่านี่ยังอยู่ลูกหลานแกก็ยังอยู่ยังกราบหลวงตาอยู่ หลวงปู่ก็ นี่เขาบอกโอ้ยแกขลังมากเลี้ยงวัวธนูควายธนูในหมู่บ้านที่แกไปอยู่เนี่ยโอ้โหต้นมะพร้าวเนี่ยยอดมะพร้าวยอดเนี่ย โดนวัวธนูควายธนูไปกินหมด <laughs> เขาล่ำเลยกัน คนก็กลัวท่านทั้งตำบลทั้งอำเภอนะ อาจารย์ขลังหลวงปู่เนี่ย แต่แกกลัวหลวงตานะ สังเกตว่าเวลาแกมานั่งอยู่ใกล้แกอยู่แล้วได้ไม่นานนะแกก็จะไปอยู่ที่อื่น นะ นี่ เขานี่คุณใส อาจารย์ประสิทธิ์นี่องค์หนึ่งเนี่ยเก่งคาถาอาคมแต่ตายอยู่ตรงนั้นนะ ที่เดียวกันนี่แหละ เทพภูมิเขา จัดการหมดแหละ จริงๆเนี่ยกระดูกยังเผาตรงนั้นเลย ซัดไป4 ศพ 5 ศพแล้วนะพระ ไปเล่นกับเขาอยู่ในถ้ำอ่ะ อยู่ในภูลูกนั้น มีหลวงตาเนี่ยรอดมา ฮะ จริง เพราะหลวงตาไม่มีอะไรไง ไม่มีคาถาอาคมไม่มีอะไรมีแต่ศีลแต่ธรรมมีแต่ภาวนานี่แหละ มีแต่พุทโธลมหายใจเข้าหายใจออกนั่นนะ ฮะ เข้าใจไหม มีแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยนี่แหละเป็นที่พึ่งเนาะ เพราะฉะนั้น อานาปานสติหรือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ศีลสมาธิปัญญานี่แหละ นี่แหละสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐที่ทำให้เราหลุดพ้นได้ สิ่งพวกนั้นโอ้ย เป็นทางผ่าน ของเด็กเล่น นะ เพราะฉะนั้นจงมุ่งมั่นฝึกอานาปานสตินะอย่าไปสนใจเลย